สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านเซียนแล็บนะฮะแล้วก็วันนี้ฮะใส่เสื้อแบบนี้มาเลยฮะการ์ตูนครับผมเป็นแบบแนวแบบ 90 90 นิดนึงเพราะวันนี้นะครับรถที่เราจะพามาดูนะครับเป็นรถ King of JDM ฮะแล้วก็วันนี้นะครับเข้ามาทำที่ร้านนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่ามันคือรถอะไรนะฮะเรียกได้ว่าเป็นรถที่ผู้ชายทุกคนใฝ่ฝัน นะฮะเดี๋ยวเราตามมาดูกันครับนี่ฮะ กับเจ้าตัวนี้ครับ RX7 ซึ่ง RX7 ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าคันนี้เดิมทั้งคัน นี่นะฮะ แบ็คฮะแม็ก BBS ตรงรุ่นนะครับเป็นแม็กเดิมนะฮะแล้วก็ภายในเนี่ยกริปมากนะฮะลูกค้าเนี่ยเป็นรถสีบลอนด์นะฮะก็คือปกติเนี่ยจะไม่เอาออกมาจากกรุเลยนะฮะก็คือจะจอดเก็บยาวเลยนะครับเป็นรถเก็บสะสมนะครับแล้วก็วันนี้ตัดสินใจอยากจะเปลี่ยนมาเป็นสีน้ำเงินครับก็เลยไว้ใจให้ร้านเซียแลบเราดูแลนะฮะเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูรายละเอียดรถคันนี้นะฮะนี่ครับชุดหน้าเป็นชุด Minor Change แล้วนะครับนี่ครับ แต่งแบบ clean เดิมๆกระจกข้างครับเป็นกระจกข้างคาร์บอนนะครับแล้วก็เป็นชิ้นข้างฟีดนะฮะชิ้นหน้าก็เป็นชิ้นหน้าฟีดเรียกได้ว่ามันเป็นของตรงรุ่นนะฮะในยุคนั้นนะฮะคันนี้เนี่ยเน้นของเดิมและเครื่องเดิมนะฮะนี่ฮะนี่มือจับชุดเป็นมือจับแต่งนะฮะมือจับคาร์บอนของ RE นะครับเป็นชุดจับคาร์บอนของ RE นี่ดูนี่ดูเสาอากาศ เสาอากาศยังเป็นคาร์บอนนะฮะเพื่อความซิ่งความเท่นะครับนี่แล้วก็ถังหลังนะฮะผมจำไม่ได้ว่าของอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในนะฮะ คันนี้ผมพูดได้เลยว่าเขาเก็บมาเนียนจริงๆนะครับปกติเนี่ย RX7 เนี่ยตรงเนี้ย หักหมดเละเทะหมดนะฮะแต่คันนี้นี่ เนียนกริปนะฮะสภาพใหม่ไม่มีอะไรนะฮะสวิตช์ดูฮะใหม่จริงๆคือเจ้าของเนี่ยเขาทำมาเพื่อเก็บสะสมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูภายในกันนะฮะ นี่ครับ เบาะที่เรากำลังนั่งอยู่นี่นะฮะเป็นเบาะ Recaro RZ นะครับราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 400,000 ต้นๆแล้วนะครับที่เขาขายกันนะครับอยู่ประมาณ 400,000 ต้นๆนะฮะ พวงมาลัย Nardi นะฮะนี่ครับเป็นเดินด้ายดำนะครับแล้วก็เรือนไม้ยังเป็นเรือนไม้ดำนะครับคือทุกอย่างภายในข้างในเนี่ยเป็น ภายในที่เหมือนรถใหม่อ่ะคือเขาเก็บรายละเอียดมาแบบดีมากนะครับตัวนี้เป็นซันรูฟนะครับเปิดได้ตัวนี้เป็นตัวซันรูฟนะครับเปิดได้นะฮะเครื่องเสียงเป็น Pioneer ครับเปลี่ยนแล้วนะฮะเพื่อแอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะคือคอนเซปต์ของคันนี้ครับคือเนี่ยถ้าดูเรือนจอไม้นี่คือแบบใหม่กริบมากครับไม่มีรอยแตกลายงาหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะดูครับ ครอบกระจกแอร์ไม่มีลอกไม่มีอะไรเลยนะฮะเป็นสภาพที่เขาเก็บมาได้แบบว่าเนียนจริงๆนะครับแล้วก็เจ้าของเนี่ยรักรถมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเดี๋ยวแอบไปดูเครื่องนิดนึงแอบไปดูเครื่องนิดนึงนะฮะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเครื่องยนต์นะฮะ RX7 ครับที่ body สวยๆหรือว่าที่ไม่ได้ทำมาเนี่ยฮะจะดูนะฮะดูหลังคานะครับหลังคามันจะมีความเว้านิดนึงฮะนี่คือ original นะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวซันรูฟเห็นไหมตัวกระจกซันรูฟก็เว้านิดนึงนะฮะนี่คือคำว่า original นะครับส่วนมากหลังคาคันอื่นที่แบบอาจจะแบบ ไม่ดีหรือว่าแบบเขาไปโป๊ให้มันเรียบกันไปหมดแล้วครับเวลาเช็คดู body ก็ต้องดูกันนิดนึงนะครับว่ามันเป็นแบบไหนยังไงอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องยนต์นะครับ original เป็นยังไงนี่เดี๋ยวดูนะฮะ นี่ครับ คันนี้คือยังไม่ได้ทำไม่ได้ทำ V-mount นะครับก็รายละเอียดเนี่ยเก็บมาแบบเนียนกริบจริงๆนะฮะพวกฝาหม้อน้ำก็ใช้ RE หมดนะฮะนี่ได้ว่าเจ้าของเนี่ยเก็บรายละเอียดคันนี้มาค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็ไม่ยอม เอาออกมาขับไม่ยอมมาออกมาใช้เลยนะฮะนานๆจะออกมาซิ่งทีนะครับวันนี้ก็เลยเลือกตัดสินใจเปลี่ยนสีหน่อยฮะเปลี่ยนจาก สีเทานะครับมาเป็นสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวเรามารอดูตอนเสร็จอีกทีนึงนะครับว่าเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนกับเจ้า RX7 Original คันนี้